พระเยซูเป็นพระเจ้าลงมาเกิดบนโลกเป็นมนุษย์ แล้วพระองค์ไปตายบนไม้กางเขน
เกิดอะไรขึ้นคะ
ปวดเข่าแล้วเมื่อกี้เขามาทำอะไร รักษาเข่า
ขาเข่า
แล้วเป็นยังไง เบาขึ้น
เบาขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ปวดขาค่ะ
ปวดขาแล้วเมื่อกี้เขามารักษาคุณแม่อาการเป็นยังไง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ดีขึ้นแล้ว
ขอบคุณพระเยซูค่ะ
ว้าว
เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อยตรงเอวแล้วตอนนี้เป็นยังไง ดีขึ้นไหน
คุณพระเยซู
ว้าว
คุณยายเป็นอะไรมาคะ
ปวดขา
ปวดขา
ปวดขาตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ขาดีขึ้นแล้ว
หายดี
เจ็บท้อง แล้วเขามาทำอะไรให้คุณลุงคะ พระเยซูทำ
พระเยซูทำ แล้วตอนนี้เป็นยังไง สบายแล้ว
สบายขึ้น
ขอบคุณเยซู
เกิดอะไรขึ้นคะ
ปวดหัวเข่าค่ะ
ปวดหัวเข่าแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ยายรู้ไหมว่าใครรักษายาย
พระเยซู
ว้าวพระเยซู
มากนะคะที่พระเยซูมาเยี่ยมบ้านข่อยค่ะ
พระเยซูมาเยี่ยมบ้านน้อย
เป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ
เป็น
เป็น
ยายเชื่อพระเยซูยังคะ
เชื่อค่ะ
เชื่อพระเยซูด้วย เฮ้ย